น้ำสูบตั้งแต่สองโมงเช้านะครับ ยังไม่ถึงครึ่งถังนะครับ สาเหตุเพราะว่าน้ำมัน แห้งมันน้อยนะครับน้ำมันน้อย อ่าที่มันได้เยอะนี่ก็ไม่ได้สูบมาสองวันนะครับมันก็เลยไหลไม่หยุดนะครับตอนนี้ ปริมาณน้ำนะครับครึ่งถังนะครับ ครึ่งถังนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลัง ดันน้ำขึ้น หอจ่ายนะครับดันน้ำขึ้นหอจ่าย อันนี้เป็นน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลนะครับ กำลังดันขึ้นหอจ่าย น้ำนะครับดันไปจ่ายเข้าไปสู่สายเมนหลักของหมู่บ้านแล้วนะครับ ตรงนี้ตะกี้นะครับมันเป็นมิเตอร์แต่ก็ต้องตัดทิ้งครับเพราะมัน อ่าเป็น อ่า หินนะครับเป็นตะกอนนะครับก็ต้องจำเป็นต้องตัดทิ้งนะครับมิเตอร์ตรงนี้ ตอนนี้นะครับเวลาก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับเราได้เริ่ม กระจายน้ำให้กับ ชุมชนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดูว่า น้ำมันกระจายไปถึงไหนมั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าวันนี้สูบน้ำทั้งวันแล้ว น้ำ จะ ใช้ได้เท่าไหร่ นะครับอีกสักครู่นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขณะนี้เวลา ประมาณใกล้ๆจะสองทุ่มนะครับ ผมจะเช็คน้ำ อ่า ประปาที่จะไหลเข้ามาบ้านผมนะครับ ตรงนี้ ตะกี้นะครับผมจะใช้ มิเตอร์อยู่นะครับทีนี้ผมตัดมิเตอร์ออกออกเพราะผมใช้น้ำบาดาลนะครับ นะครับ มีแต่ลมนะครับมีแต่ลม ยังเป็นลมอยู่นะครับในตอนนี้ ถ้าน้ำมานะครับถ้าน้ำมานี่ตรงนี้มันจะมีจุดรอยรั่วอยู่จุดหนึ่ง นะครับถ้าน้ำมามันจะดันนะครับมันน้ำมันจะดันมามันจะเป็นน้ำแต่นี่ยังเป็นลมอยู่นะครับ แสดงว่าคุ้ม อนามัยนะครับ คุ้ม อนามัยนี่ยังน้ำยังไม่มานะครับน้ำยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับ ว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดท่อ อ่า มาส่งก็จะเดิน น้ำบาดาลจากโรงเรียนนะครับเข้าสู่เมนหลักอีก ทางหนึ่งนะครับอีกช่องทางหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวจะอ้อยกันก็เยอะ
พลิกพลิกน้ำน้องพลิกน้ำทิ้งน้ำ หมุนไปทางกำแพงหมุนทางกำแพงหมุน หมุนไปทางกำแพงอ่า
จักซ้ายจักขวานี่นะ
อันนี้โบโบเป็นลายท่าได้ด่ะ
เออ เออเพื่อสิแล้วเนาะ
อันนี้หลุดอันนี้หลุด
เพื่อสิปาดแล้ว
บ่เป็นท่านะ
<laughs>
โต
กล่าวนี่เป็นอย่างติดมือผู้เจ้าว่าสิบ่ติดอยู่ได้
เอ้ย ว่า
วันนั้นเห็นว่าให้ได้จับให้
เออเพิ่นให้ไม่เจอหืดมันจำให้ดอก
ตาย เอาเดิน
โอ้ยนี่
เป็นอะไรที่
อะไรเลย
ผู้รับเหมาทำสูงพุ่นเด้
เออ
เออได้มาไกลเด้อ
ที่ทำสูงเลย
สร้างสร้างตุ่งลงมาจากอาจารย์พนม
เออ
หลังจาก ต่อเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ต่อน้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจะลองน้ำให้ดูนะครับ น้ำน้ำของลุงไหมนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ลองความแรงให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองความแรงให้ดูนะครับนี่ น้ำของโรงเรียนนะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูความแรงนะครับ
บ่ซึมนะวันนี้
โอ้หมดซึม นะครับ เออ
โอ้ย
น้ำไหลมันยานน้ำเลยลองบังหมดเลยโอ้ย
คำไผบ่พอใช้มาพี่เด้อ
บ่บ่พอใช้ละ ให้มาเอาอยู่โรงเรียนครับ อันนี้น้ำต้นทางสินะครับยังจะไปตามเบิ้งอยู่น้ำปลายทางนะครับ ตามดูที่ปลายอุโมงค์มันสิไหลจำใดนะครับ แล้วลองดูนะครับวันนี้
เลาะแล้วบัด
ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงสองทุ่มนะครับใครไม่ได้น้ำโทรบอกรองบำนะครับ
มารับเอาเลยที่นี่เลย
นะครับเนี่ยน้ำเนี่ย เออ ชุ่มเย็นชุ่มเย็นนะครับ
ไปยังไม่ได้น้ำนะบ่เลย
เออ น้ำต้นทางมันก็แรงนะครับแต่น้ำปลายทางอาจจะค่อยก็ถ้าเกิดมันค่อยจริงๆเดี๋ยวจะหาน้ำเพิ่มอีกนะครับ อบต.จงกำลังจัดสรรหาอีกบ่อหนึ่ง เอ้ย
กับแม่นบ้านเฮานั่นถ้าเอาไป
ชุ่มเย็นชุ่มเย็นแล้วบัดนี้ครับ
ความหมายมันจงมันย่านน้ำล้นนั่นห่อโอ้ยน้ำตั้งนี้มันบ่พอใช้อยู่จะไปล้นยังไงเตอคนยังบ่ได้
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสุภูสุคนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ ซึ่งผมมาทำหน้าที่เปิดน้ำแทน บ่าวนบนะครับซึ่งเพิ่นกักตัวอยู่นะครับ ก็มาเปิดน้ำนะครับตั้งแต่ตีสามประมาณตีสามครึ่งนะครับ ตอนที่ผมเปิดน้ำอยู่นี่ปริมาณน้ำอยู่ที่ อ่า สาม สามสิบ สามสิบอ่าสองนะครับอยู่ประมาณเลขสามสิบสองนะครับ มาจากตลาด ตีห้านะครับ ผมก็ ปล่อยกระแสน้ำขึ้นหอจ่ายนะครับ สองชั่วโมงนะครับมันได้น้ำได้อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้า อ่าเลขสี่สิบห้านะครับจาก สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบห้านะครับ ก็อยู่ประมาณ อ่า เกือบเกือบยี่สิบนะครับได้เมื่อเช้านี้นะครับ เปิดจ่าย นะครับตั้งแต่ตีห้านะครับผมจ่ายน้ำ อ่าปล่อยจ่ายน้ำดัน จากอ่าโรงน้ำอ่าศูนย์เด็กนะครับ จ่ายไปสู่ชุมชนตั้งแต่ตีห้าขณะนี้เวลา สองโมงครึ่งนะครับ น้ำก็ลด ลดไปหลายเติบนะครับลดกว่าเก่าไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำซัมเมอร์ที่ได้ขึ้นมาจากบ่อบาดาลก็ รู้สึกว่าเริ่มซ่านะครับเพราะว่าได้ตั้งแต่ตีสามนะครับ จนถึงเวลาท่านนี้ก็ประมาณ อ่าเกือบเกือบหกชั่วโมงนะครับ ก็เริ่มซ่านะครับ วันนี้ผมจะลองปิดนะครับพอเวลาก็สองโมง สองโมงสี่ครึ่งแล้วนะครับผมสิปิดน้ำนะครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องที่ ได้ใส่น้ำแล้วก็ ขอให้พี่น้องประหยัดซอยกันนะครับ ให้ประหยัดซอยกันนะครับ ผมสิปิดน้ำอ่า บ่จ่ายนะครับ อ่าจนกว่าจะถึงเวลาสี่โมงแลงนะครับ สี่โมงแลงผมจังสิมาจ่ายน้ำนะครับ แต่สำหรับซัมเมอร์ นะครับซัมเมอร์ที่ ได้ ขึ้นนั่นหอเก็บถังเก็บนี่นะครับผมสิ ยังคงเปิดไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่าบ่าวนบบอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าน้ำ หน่อยหรือว่ามัน ซัมเมอร์มันฮ้อนนี่มันสิตัดไฟเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมสิเปิดไปเรื่อยๆนะครับเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับเติมน้ำลองเบิ่งไปเรื่อยๆประมาณ ประมาณสักอ่า สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมสิมาเบิ่งแล้วผมสิมาพักซัมเมอร์นะครับ ลองเบิ่งนะครับว่าการ เฮ็ด งานในเทื่อนี้นะครับน้ำมันสิ มีได้ส่ำใดนะครับ แต่ว่าลดลงหลายนะครับลดลงหลายเลยนะครับ แต่น้ำเขาก็หน่อยนะครับเบิ่งน้ำไหลกับหูจักนะครับนี่ น้ำมันหน่อยมันเริ่มเริ่มไหลคอยนะครับ อ่าเริ่มไหลคอยนะครับเบิ่ง เบิ่งสถานการณ์นะครับเริ่มไหลคอย แต่ก็บ่ถึงขั้นหยุดนะครับ ถ้าว่ามันบ่มีน้ำคือเมื่อวานนะครับเปิดมืดมือนะครับ มันสิหยุดไปเลยนะครับหยุดไปประมาณสองนาที แล้วก็ขึ้นมาประมาณอีกสองนาทีมันก็หยุดไป เป็นระยะระยะนะครับ อ่าอันนี้ก็สิลองเบิ่งนะครับ ในช่วงที่บ่าวนบเล่ากักโตผมก็สิ มาลองเบิ่งนะครับสิพา อ่า สารวัตรประจวบแน่นะครับพานายกนะครับแน่ กำนันแน่นะครับมาเบิ่งน้ำนะครับ ว่า ปริมาณการใช้น้ำของบ้านเฮานะครับช่วงนี้หลายก็ต้องอ่า คอยพี่น้องประหยัดซอยกันนะครับ อ่า แล้ว มันมีเป็นสถานการณ์เป็นใดใดแล้วผมสิ มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหูจักถ้าเห็นหมองที่มันหัวมันซึมหมองใดนะครับบอกนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องไปอุด นะครับไปอุดน้ำที่มองมองที่มันหัวมันซึม นะครับเพราะว่า เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเฮาบ่อุดนี่มันสิมีปัญหาใน เรื่องอ่าน้ำหัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้เฮาใส่ไฟนี่หลายอยู่แล้วนะครับ พอรับผิดชอบอ่านหยุดไหลแล้ว นะครับมันหยุดไหลคอยแบบนี้นี่จำเป็นต้องพักนะครับบ่ต้อง บ่ต้องถึงขั้น ห้าโมงเช้านะครับผมสิขอพัก ได้เสมอขึ้นทางเลยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังอีกนะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ